ของมันไม่ติดด้วยแต่แม่งไอ้เหี้ยไม่
ที่ไหน
ไอ้แพะ ใช้ลูกตาเลย
โอ้ไอ้เหี้ยงานเข้าแล้ว พีจี
Hey, got some gossip. Word is there are experimental caches in the armory. I sent you the location.
1 hour later.
Patient.
โอเคโอเคกำลังเล็ก
หาไม่เจอ
ไม่เจอว่ะ
มันอยู่แถวนี้แหละ
ทำไมไอ้ไม่เห็น เอ้า นู่นแล้วนี่
ข้างหน้า
อ๋ออยู่อยู่ ปังตบที่เราเบาที่สุด
ตาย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 ตัวนึง เซตไม่ใหญ่มาก
ได้แล้ว
อุ้ยแต่ฝั่งนู้นมา
ได้เลยนะ
ข้างหน้าผมหน้าผมก็ได้ อุ้ย เกือบตาย
นั่นนะไอ้เหี้ย
ไอ้แพะมันเป็นไง
จบใส่กระจกแล้วป่ะ
ผมเคลียร์บนนั้นละ
เพื่อไหนยิงตายวะ
ข้างหน้า โดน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 ผมอุ้ยอุ้ยผมโดนสวน ไปหนึ่งไปหนึ่งปั๊มก่อน เหี้ยสวน มันข้ามสะพานมาแล้วนะ เห็นตัวแล้ว เจ็บเจ็บ สวย ไอ้เหี้ยผมมองควันว่ะ มองควันมองควัน
โอ้ยหน่อยสมองหน่อยผมไม่ได้
ตาย กำลังวิ่ง
อย่างเงี้ยของตัวผม
ต้องเหลืออีกตัวหนึ่ง
ระวังระวังระวังตอนนี้ไม่ได้ผมจะไม่ผมจะไม่ ที่มาพี่ก่อน ที่มาหน่อยที่
ตาย
มาพี่ ที่มานี่ที่มานี่
อยู่ชั้นบนเนี่ย
อ่าอ่าอ่าล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่
พี่ตรงนี้ตรงนี้มันอ้อม
Enemy here.
อะไรอะไร โอเคโอเค
เนี่ยมาเนี่ย
โอเคโอเค
นั่นนี่
ลูกกระสุนอยู่
นี่ นี่
มึงไหนนะเว้ยเอาได้แล้ว
โอ้โห
Enemy here.
โอ้กูด่า
1 hour later.
ตรงไหน
Enemy here.
ไหม โอเค
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยอู้อู้ โดนยิงหัว
อะไร
มันโดนยิงหัวโดนยิงหัว
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่เฮ้ยยังอยู่
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยผมได้เปรียบผมได้เปรียบ
มันเจาะแค่สี่นะ เป็นหนึ่งทำแผลก่อนอุ้ยเกือบตายเฮียตายแล้ว
ให้ลองมันไว้ดิ
กระโดดลงมากระโดดมาไม่ว่าอะไรอยู่
โดน โอ้ย ไปแล้ว
ให้มันนิ่งไอ้เหี้ยวิ่งไล่จับวิ่งไล่จับ ตาย
ไอ้เหี้ยแม่ไม่สุดท้ายวันที่
ไม่วิ่งไล่จับ
พี่
จะรู้ที่ตัด ไม่สุดท้ายวันทีเลยมาตายแล้ว
Enemy here.
ผมมี
นี่
1 hour later.
แล้วดูมันเล่นปืนอะไร ดูมันเล่นปืนอะไรดูปืนมัน
ปืนอะไร
ไอ้เหี้ย
อ๋อเมอร์ลิน กำลังออกไปนะแอนิเมชันอยู่
โอ้ยโอ้ยโหแม่ง
ไอ้กี้ต่ออยู่ เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่นี่ สองตัว ตอนนี้บอทนี่วะ เดี๋ยวไหน
1 hour later.
Watch this location.
กำลังวิ่ง รำคาญน่ารำคาญเสียงหน่อย ไปเนี่ยพักแรง เนี่ยผมอยู่หลังพี่เนี่ยสโมกนะ ปูแล้ว ปูสองที่อะ สแกน
โอ้ย เสียงอะไร
ถอดไหนเถอะพี่ถ้าข้างในอ่ะ ไม่ใช่ที่ของไหน
กอดอะไร ไหนถึงรู้
โอ้เออ หวยอะไรอย่างเงี้ย
สมกเข้าไปเลยสมกยาวไปเลย
ปาไปแล้วไปนะสโมกใครยังเหลือไหม
เดี๋ยว ล่างชั้นล่างชั้นล่าง เดี๋ยวชั้นล่าง
ไปหนึ่งตามพี่หนูท่อดีนก เชี่ย ลงไปลงไป เฮ้ยมีร่องรอยการยิงบอทวะ เฮ้ยมันอยู่นี่ เรียบร้อยไปไหนเอ้ยมันยังดาว โอ้ยเชี่ยกี้ใจหมด ไอ้เหี้ย
โอ้พี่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  วงแตกวงแตก
ยัดกระสุนยัดกระสุน ได้ เดี๋ยวผมเก็บยัดแท็ก
นอกนะ
ขอยืมปืนหน่อยนะขอยืมปืนหน่อยนะ
เดี๋ยวไอ้กี้ออกไปไอ้กี้มึงออก
ปืน
โอ้โหไอ้กี้มั่วศพ
น้อยๆ โอ้ บอกยืมปืนหน่อย
โอเค เซต5ด้วยเหี้ย ตายไหม
Watch this location.
วิ่งขึ้นไปอยู่เดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกัน เก็บของเลยนะโอเค ต้องครบแล้วดิพี่ ต้องครบดิ เนี่ยผมกำลังจะไปเก็บเนี่ย ไอ้บ้านี่แม่งแอบเนียนเลยเฮีย เซต5ด้วยนะตัวเมื่อกี้
เราไม่มีปืนตรงนี้แล้วพี่
ไอ้กี้คืนปืนกูได้ไอ้สัตว์
ใช่ดิ
มึงยัดเข้ามาในศพเลย
Watch this location.
กี้มึงยัดเข้ามาในศพให้พี่ด้วย แต่พี่นี่
ถอยทำไม ผมออกไม่ได้ผมบัก
แล้วมึงจะมาจุกทำเฮียอะไรในนี้เนี่ยกี้ไปออกไป
Watch this location.
ไอ้เหี้ยนี่ก็เซตใจ เนี่ย ผมก่อไอ้ตัวที่ผมยิงได้ก่อ5มัน DMR กระสุนมันอยู่นี่โอเค ไปหนึ่งกี้พี่กำลังโอเค ไม่ว่ะ
Watch this location.
เดี๋ยวผมล็อกให้เดี๋ยวผมล็อกให้
เออโอเคทักกี้เราให้อุ่นใจหน่อย
ออกไปกันหมดเลยออกไปทั้งหมดเลยมันจะได้ครบรอบได้
1 hour later.
กระสุนผมแสนอ่ะโอ้โหเข้าไปยังไม่ขนาดมือเฮียนี่ ยังไม่คุ้มค่ากระสุนเลยแม่งเนี่ย